สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกับซีรีส์แลกเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งครับ สำหรับการแลกเปลี่ยน VVIP นี้หลายคนชอบถามครับว่า VVIP พี่ได้มายังไง สิ่งแรกน้องต้องเติมเงินซื้อ วี ไอ พี ก่อน ซึ่ง วี ไอ พี น้องต้องมีเหลือเกิน สิบห้า วัน หรือ สิบห้า วันถึงจะสามารถปลดล็อกซื้อ VVIP ได้ครับ และ VVIP เนี่ยมันมีข้อดีหลายอย่างมากครับ คืออย่างผมเนี้ยมี VVIP อ่ะผม on ทิ้งไว้นะเว้ย ผม on ทิ้งไว้อ่ะ วันหนึ่งอ่ะเฉลี่ยไม่ต่ำกว่า สองร้อยห้าสิบ เอ็ม อ่ะ ถึง สี่ร้อย เอ็ม เลยอ่ะ สองร้อยห้าสิบ เอ็ม ถึง สี่ร้อย เอ็ม อ่ะ ถ้าเกิดเปิดการ์ดได้คุ้มๆอ่ะครับ โอเคครับ ชุดแรกขอขอบคุณน้อง หกเก้า น้อง หกเก้า ครับ ป๊อกบาล้วน ป๊อกบาล้วน เป่าป๊อกบา อุ๊บ แสงม่วงแค่สองครับ มาดริดขอเป็นเบลบวกแปดได้ไหม อี ซี อะครับ ขอเป็นเบล อี ซี โอ้โห ฮิกัวอิน ไอ้เสื้อ same same นะ ไม่ได้ไม่เสียครับ ไม่ได้ไม่เสีย โอเค ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวไปเจอชุดที่สองเลย โอเคครับ ไปเจอชุดที่สองกันครับผม กลับมาเจอกับการแลกเปลี่ยนชุดที่สองแล้ว อันนี้ก็ขอบคุณน้องแมนยูศูนย์สี่ศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ดศูนย์สี่ครับ ก็เน้นไปทางซัวเรสกับอาซา เอามันไม่ได้เน้นซัวอาซาแล้วไอ้สัตว์ ซัวเรสครับ เกือบพันห้าร้อย เอ็ม เลย มีอารันเชียเลอร์ตำนานด้วย อุบบาเวอร์เลเจนด์มาครับ เปิดมาดริดก่อนแล้วกัน โอ้โห มาดริด เฮ้ย เนวิล ได้ปะวะ เนวิลบวกสองเท่าไหร่วะ ตัวละพัน เอ็ม บวกสอง สองพัน เอ็ม ได้อีกสองร้อย เอ็ม ใช่ปะวะ โอ้โหเฮียพันห้าเหรอ แต่ แต่ก็คุ้มนะ ผมว่าคุ้มนะ มันคุ้มตรงที่ได้เงินดิบมาอีกสาม เกือบสามร้อย เอ็ม เนี่ยครับ สำหรับชุดที่สอง เนาะ โอเค ยังไงเดี๋ยวไปตามกันต่อเลย เดี๋ยวไปเจอกับชุดที่สามครับ ไป ไปเจอชุดที่สามกัน มาถึงชุดที่สามแล้ว ชุดที่สามก็ขอบคุณเจ้าเก่าเจ้าเดิมครับ น้องมาเฟียตาหรือมาเฟียอินดี้ครับ ซึ่งครั้งนี้ก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะ เกือบ หนึ่งพันสองร้อย เอ็ม ครับ ซัดเลย งุบ เวอร์เลเจนด์มาอีกแล้วครับ โห ไอ้เหี้ย มาเกส โห ฮิกุอิน กากหมดเลยครับ ผมต้องลุ้นละ เวเม่ว่ะ พันสี่ ก็โอเคครับ ถือว่าได้กำไรนะ ถือว่าได้กำไรครับ แต่มันจะขายออกหรือเปล่า อันนี้อีกทีนึง <laughs> มันอีกทีนึงครับ คือวันนี้แม่งไม่ค่อยหวือหวาเลยว่ะ สามชุดแรกผ่านไปละ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเจอชุดที่สี่ ไป เจอชุดที่สี่กันครับผม ครับ มาเจอชุดที่สี่ครับ ของมาเฟียตาอีกแล้ว มาเฟียตานี่แฟนคลับมูรินโญ่แน่นอน ดูจากตารูปขับมึงนี่มูรินโญ่มาเลย ครั้งนี้มีฟองลิเบรี่บวกห้าด้วย ลิเบรี่บวกห้า พลังเก้าสิบเอ็ดเลยเหรอแล้วก็ลาสันเว้นฝูโอ้โห ชื่อเบอร์เลเจนด์ไม่มาโบนุชี่ครับ ไม่รู้จักด้วยนะ ฟานฟานมันเหรอ เอามัน ฮิกัวอินไอสัตว์ยังหลอนกูอยู่อีกเลย โอ้ลิเบอรี่บวกหกว่ะ บวกสาม <laughs> turn ลิเบอรี่บวกห้า turn เป็นบวกหกครับถือว่าคุ้มครับถือว่าคุ้มมากเพราะว่า เราบวกห้าไป turn อะแล้วก็ได้เงินกลับมาอีกแล้วก็ได้ลิเบอรี่เป็นบวกหกครับ โอเค ชุดที่สี่ได้บวกหกลิเบอรี่กับเงินอีกสามร้อยกว่าล้านครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอชุดที่ห้าครับ ไปเจอชุดที่ห้ากัน มาเจอชุดที่ห้าครับ ชุดที่ห้า ชุดที่ห้าขอบคุณน้องนิกครับ น้องนิก ไม่ใช่นิก เอ็น อาร์ Sport นะเดี๋ยวเขาจะปิดอันนี้คอมีนิกครับหรือว่านิกหนึ่งเก้าเก้าแปด ปุ๊บ World Legend ครับและ อันนี้เป็นชุดแรกเลยครับที่ ม่วงมาสองครับเป็นชุดแรกที่ม่วงมาสองนะ ปึ๊บหูหัวไข่ดาววีดาว เดโก้ไอ้เหี้ยสุดท้ายแล้วปึ๊บโหซีแมนซีเมนเลยมึงโอ้โห กูต้องใช้บริการเดโก้เนี่ย เดโก้ตูซ่า กระชั่วไม่อยากได้เลยครับ แต่ก็ต้องเอา เดี๋ยวไว้เจอกับชุดต่อไปนะครับชุดที่หกซึ่งชุดที่หก น่าจะเป็นชุดสุดท้ายของคลิปนี้แล้วครับไปไปเจอชุดที่หกครับผมชุดที่หกครับ ซึ่งชุดที่หกมันก็ยังไม่เป็นชุดสุดท้ายหรอกครับผมแกล้งเล่นแกล้งให้มันมีเซอร์ไพรส์เท่านั้นเอง แต่มันไม่เป็นชุดสุดท้ายแน่นอนโหนี่นี่เกือบพันห้านะเกือบสุดครับขอขอบคุณน้องบูบี้ด้วยนะ แลกแม่งเลย World Legend มาอีกแล้วครับ คือผมโหเฮี้ยเลยลิเบลลี่ โห ลูกากูครับแม่งไม่เป็น ลูกากูวะ เฮ้ย ถ้าเกิดบวกแปดติดนี่เอาเรื่องนะ ถ้าเกิดเจ้าของ ไอ ดี หรือว่าน้องบูบี้เนี่ยเอาไปบวกแปดแล้วติดอ่ะ คือเพราะว่ามาอยู่แมนยูแล้วไงลูกากูเนี่ย นักเตะหาอะไรมาอยู่แมนยูแม่งก็แพงในเกมอะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเจอชุดที่เจ็ดครับไปเจอชุดต่อไปกันเลยครับผม กลับมาเจอชุดที่เจ็ด ชุดที่เจ็ดขอบคุณน้องจ๊าบ โปโต ซาโปโต ไซ ไซเตสเหรอไซส์ อ่านไม่ออกครับขออภัยนะถ้าเกิดอ่านผิดโปโต ไซเทสไซเทส โปโตซี่อ่ะกูอ่านอย่างเงี้ยแหละแล้วกัน ยังไงก็แก้ให้กันด้วยแล้วกัน แลกแม่งเลย หนึ่งพันหนึ่งร้อย เอ็ม World Legend มาอีกแล้วครับ แมนซิตี้ด้วยโอ้โหอากุโลผมเคยได้อากุโลบวกแปดนะบวกห้าคือแม่ง น่าจะกุยอ่ะ บุกกัตตูโซกัตจัง โหต้องเป็นกัตตูโซอ่ะครับกัตจัง เฮ้ยแต่น้องก็กำไรแล้วเอาไปแลกต่อได้เลยเพราะว่าเมื่อกี้ลงทุนไป หนึ่งพันหนึ่งร้อย เอ็ม เอง ใช่ไหม โหมัน เจ็ดชุดแล้วนะยังไม่มีแบบทีเด็ดทีเด็ดเนาะ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราไปเจอชุดที่แปดไปเจอชุดที่แปดครับผมครับมาเจอกับชุดที่แปดชุดที่แปด ชุดที่แปด ชุดที่แปด นะบุ๊บว่ะเฮ้ยลาม ลามเนาะ ใช่ปะ ต้องลามแหละไอ้เหี้ยเอาบุ๊บก็โง่แล้วตอนเนี้ย limited ด้วยเฟลิตลาม มันยังไม่ค่อยมีเซอร์ไพรส์แบบหกแปดแพงจริงๆเนาะ ชุดที่แปดละ แต่ไม่เป็นไรครับผมว่าชุดที่เก้าเนี่ยชุดต่อไปอ่ะชุดที่เก้าซึ่งเป็นเลขมงคลด้วยต้องดีแน่นอนโอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอชุดที่เก้ากันไป เรากลับมาชอบว่าชุดที่แปด ซึ่ง เฮ้ยนี่ชุดที่เก้าเรากลับพบชุดที่เก้า ซึ่งจะเป็นชุดสุดท้ายของคลิปนี้แล้ว ยังไงก็ให้กำลังใจผมด้วยครับชุดที่เก้า เลขมงคล ไปครับ ผมไม่เอาถึงสิบเพราะสิบมันหนึ่งกับศูนย์อะศูนย์ไม่มีค่า แต่อันนี้เลขเก้ามันสูงที่สุดเล่นป๊อกเด้งอะป๊อกเก้ามันยังที่สุดเลยใช่ไหม แมนเชสตุ๊ดก่อน จีเบล จีเบลคุ้มครับเบนเซม่าเฮ้ย ยังไงดีครับ ยังไงดีวะ stream สดช่วยผมด้วย ชุดที่เก้าเป็นไงครับผมบอกแล้วมันดีครับซึ่งตอนนี้ตอนที่ผมอัดคลิปเนี่ยผม stream สดอยู่ด้วยนะผมจะให้คนใน stream สดเป็นคนช่วยกันคิดครับว่าผมควรจะเอาตัวไหนดี ผมควรจะเอาตัวไหนดี ผมมองว่า เบนเซม่าก็โอเคนะ หรือแกเรตเบลดีเพราะมูลค่ามันเยอะกว่า แต่ว่าผมเคยแลกได้แกเรตเบลเลยนะบวกหกตัวหลักผมเลยเนี่ย กูก็ลันล้านไปตีบวกเจ็ดบวกเจ็ดบวกเจ็ดครับ แตกเลย เอาไงดีฮะ ซึ่งการ stream มันก็ delay นิดๆฮะต้องรอคนใน stream พิมพ์มาหน่อย เบล เบลบวกแปดเบลบวกแปด โอเคเจ้าของบอกเอาเบล เจ้าของ ไอ ดี บอกเอาเบลครับจบ สำหรับชุดสุดท้ายก็ จบไปแล้วครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบมากครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับถ้าเกิดชอบขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบาย